สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะสำหรับพี่ๆ FC ทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกันยามเช้าอีกเช่นเคยค่ะสำหรับวันนี้ก็จะเป็นวันที่1นะคะ เดือนกุมภาพันธ์ 2568 กันนั่นแล้วค่ะ วันนี้ก็จะเป็นมีดงานเหล็กตลับลูกปืนเยอรมัน SKF นะคะ ตรงนี้จะเป็นทรงควาญช้างที่ห่างหายกันไปนานมาก วันนี้จัดกันมาให้เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับงานมีดบ้องที่เป็นทรงปลายแหลมทรงควาญช้างนั่นเองค่ะ หรือว่าจะเป็นงานมีดอเนกประสงค์ทั่วๆไปใช้งานได้หมดเลยนะคะ ตรงนี้พกพาได้และก็สามารถใช้งานหนักใช้งานจริงได้นะคะ สามารถตัดไม้ฟันตาไม้ได้สะดวกสบายอย่างแน่นอนค่ะสำหรับงานเล่มแรกของเราค่ะ ที่เป็นงานเหล็กตลับลูกปืนเยอรมัน SKF ตรงนี้ เล่มที่ 1 มีความยาวของใบอยู่ที่ 12.5 นิ้ว สันหนา 6 มิล กว้างอยู่ที่ 1.6 นิ้ว และด้าม 6 นิ้วค่ะ ด้าม 5 นิ้วค่ะ ตรงนี้เรามาแบ่งปันกันที่ราคา 900 บาทส่งให้ฟรีนะคะ ตรงนี้มีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยสำหรับการเก็บเงินปลายทางของเราจะบวกเพิ่มเพียงแค่ 50 บาทเท่านั้นค่ะสำหรับงานเล่มที่ 1 ของเราที่เป็นเหล็กตลับลูกปืนเยอรมัน SKF นั่นเองค่ะ มาต่อกันเล่มที่ 2 กันได้เลยค่ะสำหรับงานเล่มที่ 2 ตรงนี้จะมีความยาวของใบอยู่ที่ 13.9 นิ้วค่ะ สันหนา 6 มิล กว้างอยู่ที่ 1.6 นิ้ว และด้าม 5 นิ้วค่ะ เรามาแบ่งปันกันที่ราคา 900 บาทถ้วนนะคะ ตรงนี้ขออภัยด้วยค่ะ วันนี้ก็จะมากันแบบเร็วๆนะคะ อาจจะเร่งรีบนิดหนึ่งจะพูดราคาผิดสำหรับงานเล่มที่ 2 ตรงนี้แบ่งปันกันที่ราคา 900 บาทถ้วนนั่นเองค่ะสำหรับเล่มนี้จะมีรอยเส้นนะคะที่เป็นเอกลักษณ์ของตลับลูกปืนเยอรมันวงด้านในอยู่ 1 ด้านนะคะ อีก 1 ด้านไม่มีค่ะ แต่ก็ไม่มีปัญหาต่อการใช้งานใดๆทั้งสิ้นอย่างแน่นอนค่ะ เพราะว่ามีดของเราเนี่ยจะรับประกันงานมีดทุกเล่มนั่นเองค่ะ มาต่อกันเล่มที่ 3 กันได้เลยค่ะสำหรับงานเล่มที่ 3 ก็จะมีความยาวค่อนข้างยาวขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ ตรงนี้จะมีความยาวของใบอยู่ที่ 16.4 นิ้ว สันหนา 8 มิลค่ะ กว้างอยู่ที่ 1.7 นิ้ว และด้าม 5 นิ้วค่ะ เรามาแบ่งปันกันที่ราคา 1,100 บาทถ้วนนั่นเองค่ะ ตรงนี้กับงานเหล็กตลับลูกปืนเยอรมันเล่มที่ 3 ของเรานะคะ ที่เป็นทรงมีดบ้องนั่นเองค่ะ ก็สะดวกสบายต่อการใช้งานอย่างแน่นอนค่ะ ตรงนี้กับงานเล่มที่ 3 ของเรา มาต่อกันเล่มที่ 4 กันได้เลยค่ะสำหรับงานเล่มที่ 4 ตรงนี้นะคะ มีความยาวของใบอยู่ที่ 16.4 นิ้ว สันหนา 8 มิลค่ะ กว้างอยู่ที่ 1.6 นิ้ว และด้าม 5.5 นิ้วค่ะ เรามาแบ่งปันกันที่ราคา 1,100 บาทค่ะ ราคานี้ส่งให้ฟรีแล้วก็มีเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะ ส่วนเก็บเงินปลายทางจะมีค่าบริการบวกเพิ่มเพียงแค่ 50 บาทเท่านั้นค่ะ เน้นย้ำนะคะว่ามีดของเราเนี่ยสามารถใช้งานได้จริงนะคะ เพราะว่าเปิดคมพร้อมใช้งานเรียบร้อยแล้ว และที่สำคัญยังรับประกันงานมีดทุกเล่มด้วยค่ะ มาต่อกันเล่มที่ 5 กันได้เลยค่ะสำหรับงานเล่มที่ 5 ตรงนี้ วันนี้จะเป็นชุดควานช้างทั้งหมดเลยนะคะ มากัน 6 เล่ม และเล่มที่ 5 ของเรามีความยาวของใบอยู่ที่ 16.2 นิ้ว สันหนา 7 มิล กว้างอยู่ที่ 1.7 นิ้ว และด้าม 5.5 นิ้ว เรามาแบ่งปันกันที่ราคา 1,100 บาทค่ะ ตรงนี้นะคะก็สวยงามและก็พกพาได้สะดวกอย่างแน่นอนค่ะ บอกเลยนะคะว่าใช้งานหนักได้ใช้งานจริงได้ฟันไม้หนักๆได้เลยทีเดียวค่ะ เพราะว่าเป็นงานเหล็กตลับลูกปืนเยอรมัน SKF นั่นเองนะคะ มาต่อกันเล่มสุดท้ายท้ายสุดของเราคืองานเล่มที่ 6 นั่นเองค่ะ มีความยาวของใบอยู่ที่ 15 นิ้ว สันหนา 7 มิล กว้างอยู่ที่ 1.7 นิ้ว และด้าม 5.6 นิ้วค่ะ เรามาแบ่งปันกันที่ราคา 1,100 บาทค่ะ สนอกสนใจงานมีดเล่มไหนก็สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์โทร 064-989-2265 ได้เลย หรือว่าจะใช้เบอร์โทรนี้นะคะ เพิ่มเพื่อนแอดไลน์มาได้ด้วยเช่นกันค่ะ หรือว่าจะเข้าไปชมในส่วนของรูปภาพและก็รายละเอียดมีดที่ชัดเจนขึ้นที่ Facebook ของเฌอเบลล์มีดดาบไทยนั่นเองค่ะ หรือว่าจะโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ด้วยเช่นกัน ตรงนี้ขอลากันไปก่อนเดี๋ยวมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ วันนี้ก็ให้พี่ๆ FC ทุกท่านนะคะ มีโชคมีลาภนะ แล้วก็ถูกหวยกันทุกๆท่านค่ะ รางวัลใหญ่ๆด้วยนะคะสำหรับพี่ๆที่เข้ามาชมในส่วนของคลิปของเฌอเบลล์มีดดาบไทย และก็มีดสวยๆจากพี่ช่างบอยประเสริฐแพร่นั่นเองค่ะ อย่าลืมนะคะ กดติดตามและก็กดกระดิ่งค่ะ เพื่อแจ้งเตือนในคลิปต่อๆไปจะได้ไม่พลาดโอกาสได้ชมคลิปมีดสวยๆจากเฌอเบลล์มีดดาบไทยนั่นเองค่ะสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะ เดี๋ยวมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ